สวัสดีครับเอ็มครับ โอเค เรามาเรียนกันต่อนะครับ ก็ ยังอยู่ที่ สวนเหมือนเดิมครับ แดดร้อนหน่อยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหา ทางร่มๆเดินเอานะครับ โอเค คลิปนี้ครับเรามาเรียนกันถึงเรื่อง ไป ปฏิบัติธรรมครับ ไปปฏิบัติธรรมตามสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ปิดวาจา ยึดมือถือ เพื่ออะไรครับ เพื่อนๆสงสัยไหม หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจ หลายๆคนว่าอาจจะ สงสัยหรือไม่กล้าถามหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้ฟัง นะครับ อันดับแรกเวลาเราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะบังคับให้เราถืออะไรครับศีล8ครับ บางท่านอาจจะถือศีล5ก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยปฏิบัติธรรม ตามสถานปฏิบัติธรรมครับเขาจะให้นุ่งขาวห่มขาวใช่ไหมถือศีล8แล้วทีนี้มันเกี่ยวอะไรกัน เอ้ยทำไมต้องยึดมือถือทำไมต้องปิดวาจาด้วย บางทีฉันอาจจะอยากจะถามกับผู้ปฏิบัติท่านอื่น หรืออยากจะพูดคุยอะไรบ้างทำไมมันต้องกีดกันกันด้วย เฮ้ย แล้วฉันจะโทรหาพ่อหาแม่ ฉันจะดู อัพโซเชียล ก็ไม่ได้ยึดมือถือทำไม ทำไมนะครับ มันเกี่ยวกับข้อปฏิบัติของศีล8กับ ข้อปฏิบัติในการฝึกสมาธิครับ ทีนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ อันดับแรก มันจะมีศีลข้อ7ศีลข้อ7นะครับ ผมก็จำไม่ได้นะ มาลาคันธวิเลปนะ <laughs> นั่นแหละ ห้าม ร้องรำทำเพลง ห้ามดูการละเล่น ศีลข้อนี้ครับ ความหมายของศีล8ศีล5เนี่ยเขาสำรวมกายวาจาใจอยู่ละนะครับศีล5เนี่ยก็คือเราไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะครับการในการใช้ชีวิต ทีนี้ศีล8ครับจุดประสงค์จริงๆของศีล8นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ คือการสำรวมทวาร5การสำรวมทวาร5ก็พอเข้าใจใช่ไหมบางท่านก็บอกว่าเอ้ยก็เข้าใจว่าสำรวมทวาร5แล้วยังไงต่อล่ะ ใช่ไหม ก็ พอ ทีนี้เวลาเราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะมีเดินจงกรม นั่งสมาธิสวดมนต์ใช่ไหมครับ ปลายทางของการฝึกเหล่านี้ครับก็คือการฝึกสมาธินั่นเองทำให้จิตใจสงบละอกุศล จิตใจเจริญกุศล ทีนี้ถ้าคนที่เขา คนที่เขาแบบเป็นเด็กเลยอะครับเป็นเด็กสมมุติว่าเป็นคนเฟชชี่ยังไม่เคย control ไม่เคยควบคุมอะไรของตัวเองเลยเนี่ย ถามว่ามันจะ เวลามันเจอไปกับเพื่อนเจอคนนู้นคนนี้มันพูดไหมมันพูดครับ เฮ้ยมันไม่มีเพื่อนพูดคุยไม่รู้จะคุยกับใครอะไรเป็นไงครับมันก็ควักมือถือขึ้นมาไถฟีดไถเฟซไถ IG ไถไปหมดเลยครับ พอมัน ไปเสพสิ่งเหล่านี้ครับมันผิดศีลนะครับข้อที่7ในศีล8พอมันผิดศีลเสร็จปุ๊บเนี่ย ศีลมันไม่ดีละ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายนะครับแต่สิ่งที่เราเสพไปครับ สิ่งที่เราเสพเข้ามาในจิตเราเนี่ย ใน Facebook ใน IG ในโซเชียลก็ตามนะครับสิ่งที่เราเสพมานะครับมันจะมาวนเวียนอยู่ในหัวเรา มันจะทำให้เราฟุ้งซ่านไม่มีความสุข ทำสมาธิไม่ได้จิตไม่นิ่งคุมสติไม่อยู่ อย่างเงี้ยครับเขาก็เลยนะครับ อันดับแรก ปิดวาจา ห้ามพูดเห็นไหมครับตอนในเวลาเราเรียนอนุบาลในเรียนประถมก็ตามนะครับ ครูก็จะบอกปุ๊บเงียบห้ามพูด เนี่ยใช่ไหมห้ามพูด เพราะว่าพูดไปมันก็พูดแต่เรื่องไร้สาระ เรื่องที่มันเป็นอกุศลที่มันไหลไปตามกระแสกิเลสของโลกมันก็พูดแต่เรื่องแนวนี้ครับไม่เกินเรื่องแนวนี้อยู่แล้วครับ น้อยที่ว่าจะคุยเรื่องธรรมะกันเพราะว่าพอคุยเรื่องธรรมะกันมันก็เกิด มานะพูดคุยข่มกันไปข่มกันมาอีกก็มีปัญหาอีก นะครับก็จะเป็น แบบนี้ เขาก็เลยให้ปิดวาจาให้เงียบ ทีนี้คนที่ เขาให้ปิดวาจาหมายความว่าคนที่คุมวาจาไม่ได้ครับ คนที่คุมวาจาไม่ได้เขาจะให้ปิดวาจา แต่ผู้ใหญ่หรือคนที่เขาฝึกมาสักพักละเขารู้แล้วว่าการปิดวาจาคืออะไรหรือแม้แต่ คนที่เขาต้องการที่จะ ต้องการความสงบจริงๆการฝึกจริงๆเนี่ยเขาไปที่ไหนเนี่ยเขาก็ปิดวาจาครับ เขาก็ปิดวาจาคือเขาไม่พูดพร่ำเพรื่อ เขาพูดเท่าที่จำเป็น นะครับมันจะมองหลายๆมุมนะคนที่ยัง control ไม่ได้กับคนที่เริ่มชำนาญแล้วกับการฝึกพวกนี้นะครับ ตอนนี้เขาตัดหญ้ากันอยู่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใช้ ลดเสียงรบกวนเอา นะครับ ประมาณนี้ทีนี้ ยึดมือถือก็เช่นเดียวกันนะครับ ยึดมือถือเนี่ยถ้าเรามีมือถือเนี่ยโอ้โหโซเชียลมันกระจายไปหมดเลย เอะอะเอะอะเดี๋ยวไถฟีดเดี๋ยวเข้าโซเชียลดูนู่นดูนี่ที่มันเป็นปฏิปักษ์ต่อจิตนะครับ ใช่ไหมครับ มันก็เลยแบบ เชื่อดิครับว่าถ้าคนที่คุมตัวเองไม่ได้ ยังไงครับในระหว่างฝึกในระหว่างที่ ปฏิบัติ ธรรมอยู่เนี่ยถือศีลแปดอยู่เนี่ยมันก็ควักมือถือขึ้นมา ดูอะไรครับ ก็ดูโซเชียลไงครับ ถามว่ามันจะมีสักกี่คนที่ ควักมือถือขึ้นมาแล้วไปอ่านเรื่องธรรมะหรือหาธรรมะอ่านหาหนังสือธรรมะอ่าน ไม่มีทางครับส่วนใหญ่คนที่เขาไปฝึก ฝึกเนี่ยฝึกกรรมฐานปฏิบัติธรรมตาม สถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆเหล่านี้ครับเขา ต้องการความสงบอยู่ละ เขาก็จะรู้ครับว่ามันอะไรควรอะไรไม่ควร ส่วนคนที่ยัง ควบคุม หรือคุมตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย เขาก็ต้อง ยึดมือถือแล้วก็ ตั้งกฎว่าต้องปิดวาจา นะครับผม แต่ท่านที่แบบเฮ้ยดูแล้วแบบไม่ work ไม่ไป ก็ได้เช่นกันส่วนท่านที่ control ตัวเองไม่ได้อยากจะให้มีคนมาช่วย control ควบคุมเราหน่อย ขอแบบวินัยจัดๆจ๋าๆก็สามารถไปตามสำนักที่ ยึดมือถือปิดวาจา ได้เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่อินทรีย์ของแต่ละคน ความถนัดความชำนาญ ของแต่ละคนแล้วก็การควบคุมอารมณ์ ของตัวเองกุศลอกุศลนะครับ แล้วแต่คนนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดี นะครับบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเข้าไปว่าทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ทำไมยึดทำไมอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจก็ไปว่าเขานะครับ ก็ต้องเข้าใจในมุมของ ผู้ที่เป็นผู้ดูแลสถานปฏิบัติธรรมหรือคนที่เขารู้ว่า สภาวะจิตของผู้ฝึกใหม่ คนที่ ยัง ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือ control อารมณ์ตัวเองได้อกุศลในตัวเองได้เนี่ยจะต้องมีคน control ให้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหนแต่สิ่งที่มาทำคลิปบอกเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจในมุมของ แต่ละสถานที่อย่าไปเพ่งโทษหรือจะไปว่าเขาลับหลังนะครับเพราะว่าการทำอย่างนี้มันก็เป็นการเจริญอกุศลนั่นเองนะครับ ผมคนที่เข้ามาดูคลิป ก็ผมเชื่อว่าเป็นคนที่เริ่มแสวงหาเริ่มหาทางปฏิบัติ หาทาง หนีจากทุกข์นะครับของในพระพุทธศาสนาเรานะครับฉะนั้น จุดที่ อยากให้ตระหนักเสมอคือเรามาเพื่อที่จะ ทำจิตให้เป็นกุศล อะไรที่ มันไม่ใช่กุศล นะครับอกุศลต่างๆทั้งหลายถ้าเรารู้สึกหรือรู้ตัวแล้วเจอว่ามันไม่ดีรู้สึกไม่ดี ให้เราคลายให้เราทิ้งมันไปครับ แล้วชีวิต กับสภาวะจิตของเพื่อนนะครับ จะดีขึ้นแล้วรวมกับ การฝึก มัน การฝึกสมาธิเนี่ยก็จะเอื้ออำนวยในการฝึกสมาธิให้เพื่อนๆฝึกสมาธิได้ดีและมีประสิทธิภาพมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเอาเจอน้องอีกแล้วนู่น เห็นไหม ตัวเดิมบอกไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเควันรอบนี้ไม่ถ่ายละ ผมไม่ตามถ่ายตามหลังนะครับเจอน้องเงี้ย ไม่รู้ตัวเดิมหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับดีนะตัวเล็ก ตัวใหญ่ก็ ไปอยู่ฝั่งแรกๆนั่น ตั้งแต่ที่ผมเห็นแถวแม่น้ำตัวใหญ่เยอะนะครับ นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับแล้ว <coughs> ตัดสินใจกันเอานะครับว่าเวลาไปปฏิบัติธรรมนะ ก็ดูกติกากฎกติกาของแต่ละที่แล้วก็ สอบถามให้ชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไงเพื่อไม่ให้เสียเวลาเสียความรู้สึกแล้วก็เพื่อไม่ให้เราไป เจริญอกุศลพร่ำเพรื่อ ด้วยนะครับผมหรือเจริญอกุศลโดยไม่ตั้งใจนะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse นะครับผม คอมเมนต์ติชมยังไงก็เต็มที่นะครับหรือจะเข้ากลุ่มมาเรียนด้วยกันก็ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ